สวัสดีครับทุนโลกขันยากบ้านนานะครับวันนี้กติภาพพี่น้องเฮามาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานนะครับอยู่แถวแถว มันจาคีรีนะครับ ครับ วันนี้มาเบิ่งสวนขนาดย่อมนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเพิ่นเพิ่นปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็ละมีพวกนี่ครับ ต้นบักหอบักฮุงใต้ต้นบักฮุงก็สิมีพวกพวกบักฮุงบักพริกเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับมีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ เพิ่นปลูกบริเวณ สวนหลังบ้านนะพี่น้องมีหลายอย่างนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปไล่เบิ่งนะครับว่ามีหยังแหน่นะครับ เพิ่นเลี้ยงฮอดหนูนะครับพี่น้องในโกดังเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหนูนะเพิ่นเพิ่งเลี้ยงนะครับ แต่ว่าเจ้าของสวนเพิ่นบอก ชมเลยว่าท่านว่าผมก็นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องเขาถ่ายเบิ่งนะครับอันนี้เป็นบักฮุงนะพี่น้องเด้อผู้ใดจะไปเป็นตัวอย่างนะครับคือเป็นการเพิ่นปลูกพืชแบบปานีตนะครับมีฮอดผักหวานนะครับ นะพี่น้องเพิ่นปลูก พิธีการเพิ่นเพิ่นปลูกแบบปานีตนะครับพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ นี่ครับ มีบักฮุง ข้างๆบักฮุงก็มีใบกะเพรานะครับมีกล้วย นี่ครับมีบักเขียบนะครับ นี่ก็เป็นบักฮุง เนี่ยเพิ่นเพิ่นปลูกพืชแบบปานีตเลยนะครับ นี่พาเบิ่งนะครับพี่น้องก็ให้หลายๆคนเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับ เพิ่นปลูกในวงล้อแบบนี้นะครับยางรถยนต์เก่านะครับเพิ่นเอามาปลูกนะครับ เนี่ยกะเพรานะครับ อันนี้ก็เป็นบักเขือปลูกอยู่กับกล้วยนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องหลากหลายนะครับ ยังบ่พอส่ำนี้นะครับบักหลายอย่างนะครับที่ว่าที่เขาไปเบิ่งนี่ นี่นะครับ เบิ่งครับ เพิ่นเฮ็ดอย่างดีเด้อพี่น้อง อยู่ใต้ฮ่มเพิ่นปลูกพวกบักพริกพืชอายุสั้นพร้อมนะครับนี่ บักฮุ่งนะครับ มะขามแปรปลูกกับผักหวานนะครับนี่นี่นี่ ผักหวานเพิ่นก็ปลูกพุ่นนะ ปลูกชิดกันเลยนะครับอันนั้นกับผักหวานนะครับนั่น ปลูกกับไอ้สตอนะครับอันนี้เป็นต้นต้นสตอนะครับนี่ ต้นสตอเพียเพียผักหวานอีกแม่เพียพี่น้อง ริมนี่มีแต่ผักหวานนะครับเพีย เพีย วิธีการปลูกของเพิ่นนะครับเบิ่งนี่ เพิ่นปลูกแบบนี้เลยนะเป็นผักหวานนะครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานนะครับนี่ผักหวานเบิดเลยนี่ ผักหวานเบิดเลย เพิ่นปลูกในวงล้อนะครับ ผักหวานบักหลายนะปื๊ดเพิ่นปลูกผักหวานนะครับที่หยิบเลยนะครับ มะขามเปรผักหวานนะครับเพิ่นปลูกในฮ่มบางทีเลยนะครับในฮ่มในเงา อืมนะครับวิธีการปลูกกับเขาทานะครับเพิ่นปลูกใส่ถุงเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยผักหวานป่านะครับเนี่ย เนี่ย ผักหวานป่าปลูกทุกปลูกได้ทุก ทุกทุกหม่องแล้วพี่น้องขอให้เฮามีน้ำหดมันนะครับนี่มันเกิดอยู่แล้วแม้กระทั่งอยู่หน้าผมผมปลูกใน ดินทรายเหมือนยังขึ้นนะครับ โอ้พี่ผักหวานโอ้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่จะได้ขอซื้อเหี่ยวมาเบิ่งผักหวานเหี่ยว ผักหวานทั้งนั้นเลยเด้ เพิ่นขายผักหวานบ่ยาย เพิ่นพอเองเฮ็ดจังไดนี่ เปิดแม่มจะได้ซื้อไปปลูกแล้วนี่งูมองมันซื้อผักหวานแล้วบัดนี้นี่ พี่น้องนี่ครับ ก็ย้อนเพิ่นปลูกหลายเลยแม่เบิ่งเพิ่นเพิ่นพอเองก็จังไดบ่นี่บักหลายได้ผักหวานเพิ่น หัวตาเห็นหันหลังมาจังไดพ่อผักหวานบักเป็น หลายร้อยต้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ นี่นะครับเบิ่งเอา เป็นผักหวานนะครับ เพีย นี่ก็เป็นผักหวานนะครับนี่ เต็มไปด้วยผักหวานนะครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานอีกนะครับโซนทางนี้ ปุ่นนะเป็นเบี้ยผักหวานบ่รู้ว่าเพิ่นขายบ่แต่ว่าเต็มเต็มไปด้วยผักหวานเบิดนะครับนี่ นี่ระบบน้ำเพิ่นนะครับ นี่เป็นไผ่ไผ่รู้สึกว่าสิเป็นไผ่เขียวบ่ครับพี่น้อง เนี่ยเพิ่นปลูกมีอยู่ สามสี่กอนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ เป็นผักหวานในในตะกร้าเป็นผักหวานนะครับนี่ ในตะกร้า โอ้ไผ่ไผ่เพิ่นก็ปลูกรอบๆเลยครับบ่บ่หน่อยนะครับนี่ มันเป็นคล้ายๆไผ่กิมซุงนะพี่น้องแต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะบ่แม่นไผ่กิมซุงนะครับ ต้นลำไย แล้วก็สิมีนะครับต้นแคนะครับเป็นพี่เลี้ยงของผักหวานนะครับ เปีย ที่หยิบนะครับแล้วก็มีลำไยพร้อมนะครับ ในลำไยสิมีต้นผักหวานนะครับนี่นี่ ลำไยจะมีต้นผักหวานนะครับกำลังแตกยอดนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นรดน้ำตลอดนี่เพิ่นเพิ่นปลูกเป็นกลุ่มเลยนะครับนี่เห็นบ่ เห็นบ่ครับผักหวานประมาณ สี่ห้าต้นได้นะครับนี่แต่ละผมเพิ่นปลูกที่ๆพร้อมนะครับ ผักหวานเพิ่น เป็นแปลงเกษตรหลังบ้านนะครับ กะบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเนื้อที่ประมาณ ประมาณไร่น้อยๆผมคิดว่าเบิ่งโดยตาเปล่านะครับ นี่ก็เป็นผักหวานบ้านนะครับนี่ผักหวานบ้าน ต้นผงชูรสนะครับผักชะยาบ่เขาเอิ้นพี่น้อง ผงชูรส ลำไยบักฮุงนะครับ มีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวผักหวานรู้สึกว่าเพิ่นเพิ่งปลูกนะครับ เพิ่นเพิ่งปลูกลงไปแต่ว่า อาจสิมีรุ่นแรกนะครับหรือรุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับผมว่านะ นี่มันเข้ามาดงอันนี้นะครับมาเบิ่งเอาพี่น้อง ผักหวานเมื่อหันเพิ่นเพิ่นเพาะตรงไหนเพิ่นเพาะเองนะพี่น้อง เพีย ต้นลำไยนะครับ เออลำไยเพิ่นปลูกที่หยิบเลยนะครับ เพิ่น เพิ่นเตรียมกาไว้นะครับเพิ่นปลูกเบิดเลยนะครับผักหวาน คือถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่คือมีแต่ต้นผักหวานนะครับเต็มเลยนะครับนี่ พุ่นทางพุ่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาวนไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่ามันมีหยังแน่นะครับ โอ้อลังการดีครับนี่เพิ่น ดินก็เป็นทางงามอยู่ครับแถวมันจานี่ครับหมู่ต้นมันใหญ่มาแล้วนะครับนี่ นี่ต้นใหญ่มันแล้วนะครับ ต้นใหญ่มันแหละ บักฮุงนะครับ ฮุง ตั้งพุ่นก็สิเป็นป่าหญ้านะครับ ในป่าหญ้านี่เพิ่นก็ปลูกบักม่วงนะครับบักม่วงลำไยนะครับ เป็นบักม่วงหลายสายพันธุ์เลยครับที่เบิ่งนะครับ มันเป็นดงผักหวานเลยตัวนี้พี่น้อง จ้ะ หญ้านะครับ บักม่วงนะครับ กะเพรากะเพรานี่เป็นแต่หอมเลยพี่น้องนี่กะเพราสีม่วงนะครับ อืมหอมอีหลีแล้วก็ที่มีบักพริกนะครับข้างผักหวานนะครับผักหวานเบิ่งผักหวานเพิ่นมีแต่ผักหวานนะโลด เพียกอนี่คือกัน คล้ายๆว่าเป็นการปลูกพืชปราณีตนะครับพี่น้องเพีย แม้กระทั่งหญ้าเพิ่นก็ปลูกร่วมกันนะครับให้มันอาศัยซึ่งกันและกันครับ บักมี่นะครับ บักมี่บักพริกโอ้บักพริกอย่างงามนะครับเพิ่นพึ่งกำลังปลูกนะครับบักพริกกำลังขึ้นกำลังงาม นี่ บักพริกบักม่วงผัก ไอ้ บักพริกผักหูเสียก็มีนะครับนี่นี่ ผักหูเสียนะครับหมูเขียวๆเลยพี่น้องอาจจะรู้จักนะครับ นี่เบิ่งเพิ่นปลูกผักหวานนะครับเบิ่ง ผักหวานอันกับผักหวานบักพริก แล้วกะเพรา อันนี้เป็นนั่นสะตอ ลำไยปลูกในผักหวาน บ่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องยั้งนะครับพี่น้องนี่สูตรนี่ บ่ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งแหละต้องยั้งนะครับบักพริก เดี๋ยว ปลูกพืชปราณีตนะครับปราณีตอีหลี หลุมหนึ่งผมวันสิบอย่างพุ่นเว้ย นี่นะครับ มีมีแต่ดงผักหวานนะเพิ่นเพิ่นก็สิปลูกทุกมื้อแหละครับ พอดีเจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่นี่บักพริก บักพริกท่วมหัวเหียนมือผมพุ่นละวันนี้ครับ นี่นะเบิ่งเบิ่ง บักพริกเคีย มันเป็นคล้ายๆบักพริกเคียเด้อพี่น้องเด้อนี่ หน่วยเขียวนะครับ แต่ว่าอยู่สวนผมไม่เป็นหน่วยอันนั้นนะครับ หน่วยไอ้ ที่เหลืองๆนะครับนี่ บักพริกเคีย พุ่นนะ ปลูก มีทุกอย่างเลยพี่น้องบ่แม่นว่ามีแต่หญ้านะครับใต้หญ้าที่มีพวก หลายอย่างหลายแนวนะครับ หน้าบ้านเพิ่นก็มีอีกนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นคนมักเกษตรเติมนะครับนี่ปลูกของทุกมื้อเอาโลด อลังการอีหลีครับพี่น้องต้นสะตอเราก็อ้อมบ้านแล่นแค้นนะครับนี่ ต้นสะตอเรา พริก เพิ่นให้ย่างชมได้เลยนะครับพี่น้อง พอดีหน้าเราบ่อยู่นะครับ เบิ่ง บักพริกนะครับถุงท่วมหัวยันมือเพิ่นน่ะมันเป็นบักพริกเคี้ยนะครับพี่น้องมันสิขึ้นนำต้นไม้นะครับนี่เห็นบ่ เพิ่นได้ผูกไว้กับต้นไม้นะครับเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะครับเป็นบักพริก บักพริกเคี้ยนะครับพี่น้องนะผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้ครับ สวนหลังบ้านเพิ่นนะครับ <coughs> เพิ่นกำลังลงมือเลี้ยงเลี้ยงหนูนะครับ ผู้ใดอยากใช้พื้นที่ สวนหลังบ้านนะครับแบบหน้าเรานะครับก็ มาเบิ่งงานได้นะครับ อยู่มันจาอยู่บ้านหนองอิหยังบุบ้านกกอิหยังบุเหล่าเหล่านี่พี่น้องผมก็บ่ได้อ่านป้ายนะครับ เดี๋ยว เบี้ยมันหล่นก็เต็มนะครับพุ่นนะครับพี่น้อง เบี้ยมันหล่นนะครับนั่นน่ะเบี้ยมันหล่นนะครับ ผักหวานอยู่ข้างต้นบักพริก เอ๊ะเบี้ยหล่นเต็มอยู่นะครับพี่น้อง กล้วยกำลังปลูกกล้วยก็มีนะครับ โอ้ยเบิ่งอย่างดีนะพี่น้อง มะละกอ นี่พาเขามาดงดงอันนี้ครับ ดงบักพริก บักฮุ่ง โอ้ยคือดีแท้พี่น้องเบิ่งนี่ บักพริกเพิ่นนะครับเบิ่งเบิ่งเอา สุดยอดอีหลีนะครับ บ่หลายนะครับพื้นที่บ่หลายอีหลีนะครับ แต่ว่าเพิ่นใช้พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์บักคักเลยนะครับแต่บักพริกนี่ก็ มันเป็นบักพริกเคี้ยนะพี่น้องเบิ่ง นี่นะ อลังการอีหลีเด้ สุดๆนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ สวนหลังบ้าน มีต้นแคเป็นห่มเป็นเงาให้พืชต่างๆอยู่ในนี่นะคือเป็นตัวคุ้มคุ้มเกมใบเบิดนะครับบ่ให้พืชได้รับแสงแดดจ้าจนเกินไปนะครับ นี่ครับเบี้ยเบิ่งบักพริกเพิ่นเพิ่นกล้าบักเบี้ยบักพริก อยู่ในเงาเลยนะครับนี่นี่มีจักชนิดเบิ่งโลด ลำไยผักหวานเบี้ยบักพริกต้นแคลำไยผักหวาน หลายอย่างนะครับ นี่พาไปเบิ่งอีกนะครับ เพีย ต้นกล้วยกำลังพวมงามนะครับต้นกล้วยเรา ต้นกล้วยกำลังสวยเลยนะครับ พุ่นนะ กล้วยเขียวบ่ครับพี่น้องนี่สงสัยเป็นกล้วยเขียวนะครับนี่ ต้นแบบนี้ผมว่าก็เป็นอาจจะเป็นต้นเขียวอาจจะกล้วยเขียวแหละครับมูที่ว่ามันถูกแต่ว่าหน่วยเขียวนะครับ พุ่นนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผู้ใดมักเกษตรนะครับเฮ็ดแบบนี้นี่ สุดยอดนะครับสบายใจนะครับได้เข้าสวนจังซี่แล้ว นี่บักพริกเพิ่นกำลังงามนะครับมันอยู่ในห่มมันก็เลยงามนะ ข้างบักพริกก็สิมีอั่น ผักหวานนะครับเนี่ยเพิ่นปลูกเป็นถุงใส่ถุงใส่ถุงเลยนะครับ เพิ่นเอาอั่น เพิ่นเพาะแล้วเพิ่นเอามาปลูกเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่ง ปานีตอีนะครับมีมะละกอ นี่ปานีตของแท้วิธีการปลูกพืชปานีตนะครับในสวนแค่บ่ถึง หนึ่งไร่นะครับ ได้ผลแท้แน่นอนเบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง เบิ่งมีบักหลายชนิดแต่ว่าที่หลักๆคือ ผักหวานนะครับอยู่ในนี่ผักหวานแล้วก็บักพริกนะครับบักพริกคือคนคนไทยกินทุกมื้อนะครับ นี่นะครับ เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อาหารการกินเพียบนะครับ อยู่ในนี่อีกจักหน่อยเป็นดงผักหวานนะครับนี่เบิ่งนะมันเป็นบักพริกเคี้ยนะครับ เป็นเคี้ยอีหลีนะครับมันไปน้ำนี่ไปเบิดอีหลีนะครับนี่ อลังการนะครับ บักพริกเพิ่นก็ปลูกหลาย แต่พอบักพริกนี่เพิ่นก็เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับพี่น้องเก็บ นี่เบิ่งเอา เสียดายไอ้น้าเลาบ่อยู่นะครับถ้าน้าเลาอยู่ก็สิได้ คำแนะนำนะครับ หรือ ประสบการณ์นะครับ เป็นหยังคือเฮ็ดเกษตรจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดดีอีหลีนะครับ หลักๆผมเห็นผักผักหวานนะครับ หลายกว่าหมู่ แล้วก็บักพริกนะครับเพียบักเบี้ยพริกเพิ่นกำลังปลูกใหม่อีกครับเต็มเลย เพิ่นสิรดน้ำแทบทุกมื้อแหละเบิ่งเบิ่งแล้วนะครับ เพีย เป็นโซนผักหวานนะครับนี่ ผักหวานทั้งนั้นครับ ห้วยวันสามคืบเสร็จแล้วพี่น้องนี่ความห่าง ผักหวาน แล้วเพิ่นก็มีไอ้ นะครับเรือนเพาะชำนะครับ เป็นผักหวานเป็น โอ้ สิบ่สามสี่ร้อยต้นอยู่บ่ครับ ถ้าบ่ว่าหลายกว่านั้นนะครับ ผักหวานนะครับพี่น้องผู้อยากมาเบิ่งมาได้เลยนะครับ นี่ครับเป็นเบี้ยผักหวาน บักพริกเพียเพียเบิ่งบักพริกพี่น้อง มันเป็นบักพริกเคี้ยนะครับ พี่น้อง อลังการนะครับ บักพริกนี่สงสัยอายุเป็นเป็นปีแล้วนะครับเนี่ยบักพริกเคี้ยนี่ สุดยอดนะครับถือโอกาสได้มาเบิ่งงานพร้อมนะครับผมโชคดีขนาดนะครับ เสียดายแต่ว่าเจ้าของสวนบ่อยู่นะครับน้องชายเราก็เลยบอกว่าย่างชมได้ว่าซั่นว่านี่นะครับ นี่นะครับ บ่แน่อาจสิมีโอกาสได้กลับมาอีกนะครับแถวๆนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาสัมภาษณ์เจ้าของสวนนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ นี่ครับ อลังการอีหลีนะครับ เบิ่งเขาเขามาในนี่คือบ่บ่บ่ออกไปก็ได้นะครับ บ่ออกไปเบิดมื้อก็ได้นะครับถ้าผู้ใดมักเกษตรนะครับ นี่ครับหญ้าขึ้นนะครับนี่หญ้า ผักหวาน ปลูกในหลุมบักพริกเพราะว่ามันสิได้รับน้ำ ผักหวานกว่ามันสิใหญ่แม่นบ่ครับ เราก็ต้องปลูกอย่างอื่นเสริมไปนะครับเห็นบ่ เพราะว่าเรารดน้ำอยู่แล้วเราก็ต้องเอาพืชอายุที่บ่โดนส่ำผักหวานนะครับผักหวานสองถึงสามปีจึงสิได้ผลผลิตแม่นบ่พี่น้องระหว่างนั้น น้ำที่เราปล่อยลงไป เราก็ปลูกบักพริกนะครับปลูกพืชอายุสั้นไปก่อนนะครับ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นหลุมเป็นหลุมไว้นะครับคือบ่ให้น้ำแล่นแล่นออกข้างนะพี่น้องสังเกตเบิ่งง่ายๆแล้วเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนูนนะเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหลุมนะครับ หลุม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 เสร็จแล้วเพิ่นก็สิราดน้ำเลยนะครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งผักผักหวานนี่บริเวณแค่ฟ้าว่า ว่าคูณว่านี่คือผักหวานเป็นสิบเป็นสิบยี่สิบต้นแล้วนะครับ แล้วก็สิมีบักพริกนะครับเห็นบ่ บักพริกนะครับ ป๊าดเบิ่งพี่น้องพริกอลังการอีหลี เพิ่นสงสัยเพิ่นสิเฮ็ดมาหลายหลายปีแล้วพี่น้องเพราะว่าต้นแคมันก็ ห้วย มันปีสองปีบ่อยู่แล้วต้นแคอยู่นี่ นี่ครับ อีหลีสุดยอดอีหลีนะครับพี่น้อง พาพี่น้องเฮาเบิ่งพอสักเข็มเด้อพี่น้องเด้อ พอดีใหญ่แล้วบ่อยู่นะครับก็อยากเก็บนะครับบรรยากาศแล้วก็ สิ่งดีๆนะครับไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับเบิ่งตัวอย่างของผู้นั้นผู้นี้ไปนะครับไปปรับใส่ในสวนผมก็สิเอาไปปรับใส่ในสวนผมเหมือนกันครับมันมีหลายอย่างนะครับ ครับหวังว่าก็คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์นะครับคนหลายคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ